สาว
แม่นเฮ็ดสี
ดูสิคะแม่ค้า
ผมงอก
บ่มีเด้อเฮ็ดสีเอา
ผมงอกก็นี่
บ่งอกเด้อว่าซั่น
จะบอกว่าตอนนี้คือแม่ค้าโดนรุมแล้วนะคะ เห็นไหมโหลูกค้าแบบนั่งรอ นั่งรอยืนรอนะคะ ตอนนี้
ช่องไหนครับรีวิวนี่ช่องไหนเนี่ย
Phongnengเปาะหน่อยไง นี่ มาดูวันนี้มี ชาเขียว ชาเขียวกับชานมนะคะ
เลือกพี่ไว้แต่ก็เสียบ
จะบอกว่าตอนนี้แม่ค้าโดนรุมนะคะ ลูกค้าแบบกดดันมากเลยนะคะเนี่ยโอ้โหเมื่อไหร่จะได้ลูกค้าแบบ กดดันมากเลย
สีแก้ว40
เปาะหน่อยต่อรองได้เท่าไหร่อ่ะ
สีแก้ว30อีกแต่เนี่ย
เหมาหมดเหมาหมดเลยนะคะ เนี่ยเหลือกี่แก้วเหมาหมดเลย
เอาเบิดบ่
เบิดเนาะ
เบิด
เบิดไป40
โอ้ยพอดีอ่ะ
ลดให้บอเหมาหมด ลดมาได้
แพง
สีแก้ว สีแก้ว100
เนี่ย
สีแก้ว100
สีแก้ว100
เอาอยู่บ่
ให้เบิดนี่100เอา
เบิดอีก100จัดไปเลยเสียนัดเหมาเลย เบิดนี่100
ก็จะได้ซื้อแก้วใหม่เลยไงมีทุนซื้อแก้วใหม่
อ๋อได้เลยจัดไป100จงมาจงมาแล้วหนูลีลาโอ้
เสียนะเสียนะเลี้ยงนี่โอ้โห
เอาตัวนี้เก็บไว้ให้เสียนัดเลี้ยงดีกว่าตัวนี้
เสียน้องเสียน้องเลี้ยงไหม เสียน้องเสียน้องเลี้ยงไม่ใช่หรอ
ถ้าเราแบ่งร้อย
แบ่งพันมีทอน
ไม่ใช่แบ่งพันเลย
เอามาไหม
น้ำอร่อยนะคะแม่ค้าก็สวยด้วยนะคะหุ่นดี
ครับผมหงอกแล้วค่ะ
ใครอะไรจนผมงอกแล้ว
ลูกค้ารอนานไหมคะ
มีคน 2 4 5 6 7 7แก้ว
7แก้ว100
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 7แก้ว100เบิร์ดไหนเนาะ7แก้วได้ว่า7แก้วแก้วเบิร์ดล่ะ
เมาเมาค่ะเมาสุดท้ายละ
เดี๋ยวแก้วเดียว
เขาไม่เห็นเมื่อแก้วนี่
ผสมเลยแก้วสุดท้าย
ใช้สีกิน
อยู่บ้าน
นี่กินอะไรเอามาด้วย
นี่จะบอกว่าคนนี้เลี้ยงนะคะ
ใส่ละเนาะ
วันนี้
ดีอ่ะ
เสียนะเสียนะเลี้ยงค่ะเสียนะเลี้ยง
แม่นบ่ทันได้ล้างขวดขายเบิด
บอกให้จอพี่ที่
บ่นะเท้าแล้วจอให้อันนี้
จอแบบนี้ดีบ่
บ่ดีดอกเวลาเข้าใส่มันสิเหี่ย
บ่
มันสิเทไปมันจะกว่า
โต๊ะนี้
ขายใส่บัวอยู่
ปิดร้านกลับบ้านเลยนะคะ เนี่ย ขายดีมากๆเลยนะคะ มาจากศรีสะเกษ มาไกลนะคะ เนี่ย
ไกลยังได้80 โล
คนนี้ใครอ่ะ
บ่ฮู้จักติ
บ่ฮู้จัก
มาทำอะไร
ฮู้จักเขาไปเบิ่งในเพจที่จ้า
มาทำอะไรเนี่ย คนนี้ใคร
เจ้าแล้วเป็นใคร
คนนี้ใครอ่ะ
จักแต่เขาไปเบิ่งใน YouTube ที่จ้า
คนนี้ใครเหรอ คนนี้ใครผู้สาวแม่ค้า
พี่บอกที่บ้านกาแฟ
วันนี้พวกเราทานน้ำฟรีนะคะ เป็นไงนี่ดูสิ ช่วยเก็บร้านเรียบร้อยเลยนะคะโหลูกค้าน่ารักมาก
ฮุบจังไดแต่